สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสุนันท์สิทธิศาสตร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ และนายเอกราชวีวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่เพื่อจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space โดยดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องสมุด ให้เอื้ออำนวยต่อการเข้ารับบริการ โดยมีพื้นที่ให้บริการเรียนรู้ร่วมกันที่ตอบสนองต่อผู้รับบริการทุกช่วงวัย และเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เรียนรู้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับการให้บริการภายในศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบมี หก โซน ดังนี้ หนึ่ง โซนทำงานหรือประชุม Co-working Zone ให้บริการห้องประชุมกลุ่มย่อย ห้องปฏิบัติงานกลุ่ม ห้องสอนเสริมนอกเวลาเรียน หรือกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสม สอง ห้องส่งเสริมการอ่าน ค้นคว้าข้อมูล สื่อ Learning Zone ให้บริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การค้นคว้าหาความรู้ สาม โซนกิจกรรม Activity Zone มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรม ดี ไอ วาย กิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมทักษะชีวิตด้านต่างๆ สี่ โซนพักผ่อน Relax Zone บริการพื้นที่เพื่อการพักผ่อน พบปะพูดคุย อ่านหนังสือ หรือเพื่อพักคอย มีบริการ Wi-Fi ฟรี อินเทอร์เน็ต ห้า โซนกาแฟ Coffee Zone เป็นพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนสบายๆ เพื่ออ่านหนังสือ จิบกาแฟ หก โซนคอมพิวเตอร์ Computer Zone บริการคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอน การทำงาน การเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน ทั้งในและนอกระบบโรงเรียน หรือเพื่อความบันเทิงอื่นๆ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั้น ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการจัดกิจกรรมให้มีความหลากหลายตามโซนต่างๆ เพื่อตอบสนองผู้ใช้บริการให้มากที่สุด มีการดำเนินการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัยดังนี้ กิจกรรมสำหรับเด็กได้แก่ กิจกรรมการเพ้นกระเป๋าผ้า กิจกรรมระบายสีเสริมสร้างจินตนาการ กิจกรรมบัวลอยสามสี กิจกรรม ดี ไอ วาย พวงกุญแจจากฝาน้ำขวดเหลือใช้ กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์มหัศจรรย์เมจิกบ็อกซ์ กิจกรรมสำหรับนักศึกษาได้แก่ กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน กิจกรรมการทำโดนัทจิ๋ว กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้การใช้ห้องสมุด กิจกรรมการทำถุงหอมสมุนไพร กิจกรรมการทำเงาะลอยแก้ว และกิจกรรมการพับผ้าขนหนูแปลงร่าง กิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุได้แก่ กิจกรรมการพับผ้าขนหนูเป็นรูปสัตว์ กิจกรรมการทำยาดมสมุนไพร กิจกรรมสำหรับประชาชนทั่วไปได้แก่ กิจกรรมทำกระทงเพื่อสืบสานประเพณีไทย กิจกรรมการทำโมบายทุงใยแมงมุม กิจกรรมการประดิษฐ์ดอกกุหลาบจากริบบิ้นผ้า กิจกรรมการประดิษฐ์ดอกมะลิเนื่องในวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมการพับดอกกุหลาบใบเตย นอกจากนี้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ยังเป็นพื้นที่ให้บริการในการบริการมุมมสท การให้พื้นที่ในการสอนหรือการพบกลุ่มของคุณครู ผลผลิตในการให้บริการในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ รวมถึงการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบต่างๆ ของห้องสมุดประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ ปรากฏดังนี้ เป้าหมายผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตั้งไว้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คน มีผู้เข้าใช้บริการ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย เกณฑ์การประเมินอยู่ในระดับมากที่สุด จากการดำเนินงาน โครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space กศน.จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงภาคประชาชน ที่ได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ มีการใช้พื้นที่ห้องสมุดในการให้บริการที่หลากหลาย สำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็น Co-Learning Space เป็นแหล่งเรียนรู้ทุกรูปแบบ เพื่อต่อยอดการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย